พี่ใหญ่ครับคือจริงๆวันนี้อยากจะขอพี่ใหญ่เรื่องที่ผมไลน์ไปนะครับเรื่องของผมว่าเรื่องใหญ่นะหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นข่าวเล็กๆแต่ว่าเรื่องที่พี่ไก่เกรียงไกรก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเรื่องของ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
การคาดการณ์ GDP ของประเทศไทยที่ผิดไปเยอะมากนะ คาดการณ์เท่าไหร่นะพี่เกือบ4ใช่ป่ะ4%มันเหลือ1กว่าผมว่ามัน
ไม่สอง
2กว่าใช่ไหม
สองกอกสองกอกสองแก่ๆเหลือหนึ่งแก่ๆครับมันหายไปเยอะเลย หายไปครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่ง
มันเยอะนะฮะมันคาดการณ์ คือที่ผมกลัวนะผมมองโลกในแง่ไม่รู้จะร้ายไปเปล่าพี่ผมละกลัวว่าเราถูกปกปิดข้อมูลบางอย่างแล้วพอความจริงมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเตรียมรับมือไม่ได้พี่ใหญ่ช่วยเรื่องนี้หนะครับ
เดี๋ยวผมกำลังประสานกับทางพี่ไก่อยู่ครับเดี๋ยวได้วัน เมื่อไหร่เนี่ยภายในอาทิตย์นี้แหละผมจะเชิญท่านเข้ามาคุยสัก10 นาทีเล่าให้ฟัง นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะลองดู ก็เป็นอะไรที่น่าตกใจฮะเพราะว่าตัวเลขมันหายไปเยอะ อย่างที่บอกอ่ะ บ้านเราเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับหลังๆมา ก็ต้องเริ่มเชื่อตัวเองมากขึ้นจริงๆแล้วมันไม่ดีหรอก อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยถามว่า ประชากรไทยวันนี้มีกี่คน นะครับถ้าคนที่ดูแลเรื่องสำนักทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองต้องตอบได้ใช่ไหมฮะ อย่างเช่น วันนี้เราถามว่าคนไข้ในโรงพยาบาลมีกี่คนนะครับสาธารณสุขต้องตอบได้ ถ้าเราถามว่าวันนี้มีเด็กนักเรียนเรียนระดับม.4 ม.5 มีกี่คนกระทรวงศึกษาต้องตอบได้ ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ เราไม่เคยมีหน่วยงานรัฐไหนในประเทศไทยที่สามารถตอบได้ exactly เอาผมให้ 80% ก็ได้เอาไม่ต้อง 100% หรอก นะครับ ไม่มีเลยฮะงั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราจะ forecast อะไรเนี่ยนะครับเราจะ ประเมินอะไรจะทำแผน action plan อะไรเนี่ยตัวเลขมันเพี้ยนหมดเลย ผมก็ไม่คิดว่า CPI GDP ที่เอามาวางแผนตั้งแต่ปลายปีเพื่อปี 2566 67 ของบริษัทผมเนี่ยมันจะถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเพี้ยนไปก็ได้นะคุณปุ๊ มีความเป็นไปได้สูงมากและถ้าเกิดมันเพี้ยนเนี่ยก็เท่ากับว่า ถ้ามันเพี้ยนไปในทาง นเนกาทีฟนะครับนั่นก็หมายคือว่า เราคาดการณ์ผิดพลาดนะครับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมันก็มหาศาลซึ่ง การคำนวณการบริการวางแผนงบประมาณประจำปีมันก็ต้องสอดคล้องไปกับแผนงานประจำปีซึ่งจะต้องลงทุนเท่าไหร่ประมาณการดอกเบี้ยไว้แค่นี้นะครับ มีเงินเข้ามาแค่นี้มันจะต้องสามารถนี่สิ้นปีประมาณปลายปี2566เราจะมีกำไรขาดทุนเท่านี้ อันนี้เป็นวิธีการที่เราทำงานปกติสรุปที่ผ่านมาเพี้ยนหมดเรื่องใหญ่นะคุณปุ๊ เรื่องใหญ่สุดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่องค์กรเราเล็กๆองค์กรเดียว องค์กรระดับประเทศนะครับบริษัทใหญ่ๆหรือแม้กระทั่ง ภาครัฐเองเนี่ยก็เพี้ยนหมด ก็เนี่ยฮะก็เลยมีความไม่สบายใจสูงมากเลยวันนี้
สวัสดีครับ
ครับคุณโอ๊ต
สวัสดีครับคุณโน้ต
ครับผม เวลาเราทำธุรกิจเนาะ
คุณเดี๋ยวคุณใหญ่ครับ
เราก็
ครับ
ขอโทษคุณนศ
ครับ
ดูเหมือนว่ากระทรวงมหาดไทยนี่เขามีกรมอะไรเกี่ยวกับประชากรเนี่ยนะฮะ ซึ่ง
สำนักทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองครับ
ซึ่ง มันเป็นเรื่องตลกที่เศร้าๆที่ เวลาที่จะพูดถึงจำนวนประชาชนคนไทยเนี่ยก็พูดกันว่าประมาณเท่าโน้นเท่านี้ ไม่รู้แน่นอนกันสักทีหนึ่ง อย่างเช่นผมเนี่ย เวลาถูกคนถามว่าต่างชาติถามว่าในประเทศไทยมี คน ไทยมุสลิมกี่คนเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ ทั้งๆที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เจริญหมดมันส่วนราชการก็เข้าถึง ชุมชนต่างๆบ้านประชาชนต่างๆซึ่งก็จะมีทะเบียนบ้านเนี่ย มันก็น่าจะมีตัวเลขได้ว่า เรามีคนมุสลิมกี่คนแต่ก็เราเองก็ตอบไม่ได้ก็จะใช้ประมาณเท่าโน้นบางคนก็ว่าประมาณ 10% 10% กี่คนก็ตอบไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเรามีประชากรกี่ล้านคน ถ้า60ล้านคนมันก็มีประมาณ6ล้านคนแต่นี่เราไม่รู้แน่นอนนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเราก็พูดกันบ่อยแล้วในรายการของเรา มีหน่อยเดียวครับคุณใหญ่ครับผมเองเนี่ยตลอดชีวิตมาก็ได้เป็นผู้ให้สัมภาษณ์อะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาจาก สื่อที่เชิญไปสัมภาษณ์ยิ่งตอนเป็นสมาชิกวุฒิสภาก็ให้สัมภาษณ์เยอะ วันนี้เนี่ย จะมีรายการโทรทัศน์ อีสานเช้านี้รายการอีสานเช้านี้ออกอากาศทีวีดิจิทัลช่อง 11 ภาคอีสาน แล้วก็ไลฟ์สดทาง Facebook Page NBT อุบล และก็ YouTube NBT อุบล เวลา 9:15 น.นะฮะ ประเด็นสัมภาษณ์คือเรื่องความสัมพันธ์ไทยซาอุโอกาสแห่งการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยแต่ที่มันไม่เคยเจอแล้วก็เจอคราวนี้ผมก็นึกแปลกๆดีเขาเน้นมาเลยว่าให้สัมภาษณ์เป็นภาษากลาง ก็ ผมก็พูดไทยกลางได้ไทยเดียวนะครับก็คงจะแปลว่าเนื่องจากมันออกทางภาคอีสาน เขาก็กลัวผมจะให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานละมั้งฮะหรือภาษา ท้องถิ่นนะซึ่งผมพูดไม่ได้เลยนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่าผมรู้สึกมันแปลกๆกับตัวผมว่ามีการเน้นมาเลยว่า ให้สัมภาษณ์เป็นภาษากลาง ครับ ข้อสังเกตของผมมีเท่านี้แหละครับ เชิญคุณนศครับ
ครับผม ก็ ในฐานะที่เป็นคนที่ทำธุรกิจนะครับ แล้วก็
คุณนพประมาณการเติบโตเท่าไหร่ปีนี้จาก GDP กี่เปอร์เซ็นต์
อย่าเพิ่งไปนั่นเลยพี่ เวลาเราทำธุรกิจนะพี่เนาะ สิ่งที่เราทำพร้อมกันไปคือทำอะไรครับ
อืม
ทำบัญชีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทำบัญชี การทำบัญชีเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นถึงสุขภาพของธุรกิจเราเนาะ
อืม
ใช่ไหม เราทำมาเนี่ยนะเราขายไปกี่ชิ้นนะครับ
ใช่ใช่
ต้นทุนเกิดจากต้นทุนการบริหาร ต้นทุนของซึ่งต้นทุนสินค้าโดยตรงนะฮะ ต้นทุนของการ ก็จะแตกมาหมดนะว่า เป็นค่าจ้างเท่าไหร่นะครับ เป็นการที่เราใช้ รถไปส่งของเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ ค่าไฟเท่าไหร่
ใช่ Cost of Goods Sold เท่าไหร่เนี่ย
นะครับ ค่าเช่า พวกนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นอดีตนะ หลายคนก็คือบอกว่า อ้าว นั่งทำบัญชีนะ ก็ของเดือนที่แล้ว ของปีที่แล้ว ของ3ปีที่แล้วนะฮะ แต่ว่าสิ่งพวกนี้ครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ประมาณการปีนี้ปีหน้าปีโน้นได้
อนาคต
นะ ในภาวะปกติ งั้น เราจะมีปัจจัยที่เป็นปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกนะครับ บริษัทผมทำ บัตเจตนะครับ เป็น budget account เนี่ย finance account เนี่ยนะครับ เรารู้เลยว่าเดือนนี้ขายเท่าไหร่ ขายที่ไหนบ้าง นะ มาจากที่ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นยอดขายผมเนี่ยนะครับ กับ budget เนี่ย แทบไม่ต่างกันเลยนะ 3-4% เนี่ย ไม่มีหลุดทุกปี อันนี้คือการที่ผมเนี่ยทำบัญชีอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็รู้เลยนะว่า อ้าว เพราะว่ายังไงพี่ใหญ่ ลูกน้องเดินมาบอกว่าพี่ครับ เดี๋ยวเดือนนี้ผมจะขาย10ล้านครับ ผมก็ต้องถามกลับไปว่า10ล้านมาจากไหน
อืม
มาจากหน้าร้านขายยาเท่าไหร่
อืม
มาจากโรงพยาบาลเท่าไหร่ มาจากคลินิกเท่าไหร่ อ้าว โรงพยาบาลไหนบ้าง เป็นภาคกลางกี่โรง ภาคใต้กี่โรง ภาคกลางมีที่ไหนบ้าง กรุงเทพมีที่ไหนบ้าง โรงพยาบาลนี้มีห้องไหนบ้างที่จะซื้อเรา ซื้อไปเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่ คืนเท่าไหร่ คือต้องลงมาละเอียดแบบนี้ครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าปัจจุบัน รัฐบาลนะครับ มีตัวเลขทุกอย่างครับ แต่ นะ ไม่ได้หยิบมาใช้ข้อ1 2 ไม่อยากจะเอามาใช้ เพราะมันจะเห็น เพราะฉะนั้นการที่เราทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ การที่เราไม่รู้ ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย ถือว่าเราลบแพ้นะครับ การที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเรามีข้อมูลมากเนี่ย เราสามารถจะตัดสินใจบนข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ย เราก็สามารถที่จะจัดการบริหารจัดการได้นะ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันผมเชื่อนะว่าทุกๆตัวเลขมีหมดแหละ เพียงแต่ว่าสูตรที่เขาจะมาใช้หรือว่าที่จะมาบอกเราเนี่ย เขาก็เอาง่ายๆวันเนี้ย เลือกตั้งเนี่ยนะครับ ใกล้ๆเนี่ย สูตรมายังครับพี่ใหญ่
ยังเลยครับ
ใช่ไหมเห็นไหม ถามว่าเขาแปลว่าเขามีตัวเลขที่เขาไม่บอกเราแต่เขาจะมีสูตรของเขาซึ่งเดี๋ยวใกล้ๆแล้วค่อยว่ากัน
เขาจะบอกในเวลาที่เหมาะสม
นี่ไง มันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราต่อ
<laughs> อืม
ทำงานทำอะไรก็ตามโดยที่เราพูดไปแล้วเราไม่มีข้อมูลเนี่ยมันก็สามารถไม่พี่ปูพูดถูก มันทำให้เราเสียหายได้มากมายเลยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เลยนะแล้วก็ถึงเวลาเนี่ย ก็มานั่งโทษว่าเอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ยเวลาผมบอกให้ มีน้องๆเนี่ยครับเขามาให้เราช่วยทำ business plan ใช่ไหม ผมบอกเขาอย่างแรกเลยนะ อ้าว บอกสิลูกค้าคุณคือใคร คุณขายอะไร อยากจะขาย วันหนึ่ง100,000 บาทคุณขายก๋วยเตี๋ยววันละ100,000 บาททั้งร้านเนี่ยขายหมดได้ถึงแสนไหม ทุกคนอึ้งกันหมดเลยผมถามคำถามไปอย่างนี้คือบางครั้งเราต้องชัดเจนนะว่าเราทำอะไรอยู่เราตัวเลขเป็นยังไงเอาสมมติเราจะทำก๋วยเตี๋ยวขายวันละหลักแสนเนี่ยคุณต้องซื้อลูกชิ้นวันเท่าไหร่ คุณต้องซื้อหมูเท่าไหร่ใช่ไหมคุณต้องซื้อเส้นเท่าไหร่คุณต้องมีลูกจ้างกี่คน เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ครับ พอตัวเลขมันถูกต้องเนี่ยนะครับการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องสำเร็จตั้งแต่บนกระดาษแล้วนะ ต้องสำเร็จมาก่อนตั้งแต่แบบพอถามอะไรตอบได้ปั๊บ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 แล้วไอเนี้ย ดวงอีกครึ่งหนึ่งนะพี่ใหญ่ ไม่ใช่ว่าหมดนี่แล้วมันจะสำเร็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับไม่มีแผนที่ชัดเจน โอกาสปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดทำธุรกิจเนี่ยโอกาสที่จะล้มง่ายมากครับพี่ใหญ่ เพราะว่า
แม่นแล้ว
มันโอกาสล้มง่ายแล้วก็ถ้าเราไม่มีตัวเลขอย่างที่ว่าหรือว่าตัวเลขที่ใช้มาคิดผิดเนี่ยนะ โอกาสที่แบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะพี่ใหญ่ ซวยเลย <laughs> คือมีถ้าตัวเลขผิดขนาด2เป็น4เนี่ยนะ คือไม่เรียกว่าไม่ต้องคิดดีกว่า แย่ละงานนี้ไม่ต้อง <laughs> หายไปเยอะนะครับคนละเรื่องเลยนะครับ
เห็น เห็นสภาพัฒน์เห็นสภาพัฒน์ออกมาแก้เกี้ยวว่า จริงๆตัวเลขเนี่ยนะเขาก็พยายามจะบอกประชาชนว่า ปี63เนี่ยติดลบต้อง 6.1 นะ 64 1.5 นะครับ65เนี่ย 2.6 นะครับ ปี67นี่น่าจะประมาณ 2.7 ถึง 3.7 อะไรเงี้ยคือเขาก็จะเขียนกว้างๆเอาไว้
แล้วเป็นตัวเลขพวกนี้ชาวบ้านไม่ค่อยใจพี่
แต่จริงๆในที่เรา ครับ ครับ
เรานะเอาง่ายๆแหละเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราเดินห้างร้านตลาดเนี่ยเราก็พอรู้เอาร้านไหนขายดีร้านไหนไม่มีคนอ้าวธุรกิจนี้เป็นยังไงเอาถอดป้ายออกติดป้ายใหม่ขายตึกอย่างเงี้ยเอ้าอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต้องมาคิดหรอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรบ้างที่มันขายดีตอนเนี้ยเอาขับรถไปเจอธุรกิจอะไรที่มันขายได้ ขับรถไปเจออะไรที่มันขายไม่ได้วันก่อนไปที่โรงแรมของ พี่ท่านหนึ่งฮะอยู่กลางเมืองเชียวเนาะ ก็3 ปีเนี่ยรายได้ทางศูนย์นะครับ คือ แล้วเขาเพิ่งจะเริ่มเปิดเนี่ยนะครับกว่าที่น้องๆจะกลับมากว่าที่เอาเขากลับไปบ้านแล้วเขาไปเริ่มทำเกษตรแล้วเนี่ยเขาไม่กลับมาแล้วเนี่ยนะ คือมันมีความเสียหายแบบเนี้ยที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย พวกโรงแรมมานั่งคุยกันบอกว่าเออเนี่ยจะขอซอฟท์โลนนะที่แบบว่าเอามาทำให้มันเดินได้ก่อนแล้วกลับมาแล้วก็มาคืนเนี่ยนะคุยกันตั้งนานพี่ใหญ่สุดท้ายมีใครได้บ้างไหมเนี่ย ไม่มีนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีได้นะแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็คือว่ากลุ่มทุนที่มีเงินเยอะๆอ่ะก็ไปไล่ซื้อโรงแรมถูกๆพี่ haircut จะมา
ครับ
30% อย่างเงี้ยแล้วคุณไปดูดิตอนเนี้ยอยู่ในมือใครหมด
จีนครับ
เออก็ว่ากันไปเห็นไหมคือได้ถูกๆเลยเพราะว่าคือคนทำโรงแรมนะ ถ้าซื้อที่นะครับแล้วผ่อนแบงค์นะ สร้างตึกดอกเบี้ยกินหมดฮะ3 ปีตรงเนี้ยคุณต้องทำให้เขาอยู่ได้แต่ว่าก็เนี่ยเขาก็ชอบคือ mindset อันหนึ่งนะที่พี่เขาบอกผมเนี่ยเขาบอกว่าไงพี่ใหญ่เขาบอกว่าโอ้ย คนทำโรงแรมคนรวย ไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกอ้าว เป็นซะอย่างนี้อีกเนาะ
หลังๆมาผม
คุณโน้ตพี่ใหญ่ความจริงผมดูตรงเนี้ยว่าอย่างรัสเซียไปยึดยูเครนด้วยอาวุธเนี่ยจริงๆจริงๆจีนไม่ต้องใช้อย่างนั้นเลยนะจีนแค่ค่อยๆ สร้างนู่นสร้างนี่ที่กัมพูชาเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ธุรกิจในไทยก็กลืนชาติได้แล้วไม่เห็นต้องใช้อาวุธเลยคุณโน้ต
เดี๋ยวนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งคือว่ามีคนเยอะๆครับพี่ปุ๊ เพราะทุกที่ตอนนี้ไม่มีคน
ครับ
<laughs> นะ จริงๆรัสเซียเองก็ลำบากใจนะเพราะอะไรรู้ไหม คนรุ่นปูตินเนี่ยผู้นำบ้านเราทุกที่ในโลกตอนนี้เป็นกลุ่มนี้หมดนะแล้วก็แบบมีความคิดแบบเนี้ยเด็กๆเขาไม่เอาด้วยนะ คนรวยคนเก่งๆคนรุ่นใหม่มันก็ไปลงทุนในรัสเซียมันก็ออกมานะ
ครับ
ปัญหาก็คือไม่มีคนตัวจริงก็มีคน นะคนขนเงินกับขนคนออกเนี่ยนะครับประเทศนั้นก็จบแล้วครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ